สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็นะครับพบกับช่างวุฒิทีมโฟนนะครับ วันนี้ที่เจองานนะครับก็เป็น Samsung นะครับ samsung A สาม ศูนย์ เอส นะครับผมตัวนี้ก็คืออาการตกน้ำมานะครับครับเราได้ถอดซิงค์ออกหมดแล้วนะครับแล้วล้างเครื่องแล้วนะครับแล้วทีนี้นะครับเราก็ เช็คเจอนะครับเอ่อเป็น ไอ ซี ตัวนี้นะครับเสียนะครับผมนะครับตอนนี้คือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ คือเครื่องตกน้ำมาเนี่ยนะครับแล้วลูกค้าก็ทดลองใช้นะครับแล้วทดลองชาร์จนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับวงจรกับตัว ไอ ซี นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับผม นะครับทีนี้ตัวนี้นะครับเราล้างเครื่องแล้วนะครับแล้วเช็คเจอจุดเสียแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็เอา ตัวบอร์ดเนี่ยนะครับใส่ตัวจับบอร์ดนะครับแล้วก็ safe นะครับป้องกันความร้อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนความร้อนเนี่ยนะครับไป โดน ไอ ซี ตัวอื่นที่ไม่จำเป็นนะครับพยายามป้องกันไว้ให้มันโดนน้อยที่สุดนะครับผม อ่ะนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา ไอ ซี ตัวนี้ออกนะครับ นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ นะครับใส่ฟักไปก่อนนะครับแล้วก็ เป่าวนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งใน วิดีโอการ ยกชิป ไอ ซี ต่างๆนะครับที่หลายๆ หลายๆวิดีโอที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะ แนะนำให้ใส่ ฟักทุกครั้งนะครับเวลาเป่าเวลายกเวลาย้ำต่างๆนะครับ ครับ อ่ะนะครับอันนี้เป็น ไอ ซี ตัวเก่านะครับ ไอ ซี ตัวเก่าก็จะเป็นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับก็จะมีเป็นขาเล็กๆด้านในนะครับ นะครับผม นะครับเมื่อเรา ทำการเกลี่ยขานะครับเกลี่ยขาของตัวที่บอร์ดแล้วนะครับก็ทำความสะอาดเอาฟักเก่าออกนะครับผม ครับ ครับทำงานพวกนี้ต้องละเอียดที่สุดนะครับผม เน้นเรื่องความละเอียดความ ประณีตนะครับผมเพราะว่าเวลาการยกวางเนี่ยนะครับ ยกวางและการเปลี่ยน ไอ ซี เนี่ยนะครับผมถ้าช่างที่ไม่ชำนาญนะครับอาจจะทำให้ อาการเครื่อง เสียเพิ่มขึ้นไปอีกมากกว่าอาการเดิมก็เป็นได้นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความละเอียดความประณีตนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่เข้าไปนะครับนะครับ ไอ ซี ตัวใหม่คือตัวนี้นะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูส่งเป็นตัว incentive เดือนนี้ให้นะจ๊ะพี่ มันจะเป็นให้เป็นรายตัวจ้ะ เดี๋ยวหนูส่งไปในไลน์นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
ตัวเมื่อกี้เนาะไอไอเจ็ดเจ็ดครับ ตัวเจ็ดถอดมามาครับ
เวลาวางก็สำคัญนะครับตอนนี้ต้องนิ่งมากๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ใช้ความร้อนให้เหมาะสมนะครับเพื่อไม่ให้ตัว ไอ ซี นะครับที่เรา ไอ ซี ใหม่ที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยนะครับ เสียหายนะครับผม
ตัวสองของต้วนใช่ไหมครับ
นะครับทีนี้ก็เป่า ครับ บนไปเรื่อยๆนะครับ
หน้าจอมันเก่าไป มันมีเรื่องถ่ายรูป
อ่าโอเคครับผมทีนี้ ก็เดี๋ยวรอให้บอร์ดเย็นนะครับเดี๋ยวเราก็เอาตัวบอร์ดเนี่ยนะครับ ไปลองใส่กับ body นะครับแล้วลองใส่กับจอลองเปิดดูนะครับผม ตอนนี้นะครับบอร์ดเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเอา ตัวบอร์ดเนี่ยนะครับลองใส่กับ body นะครับลองเปิดดูนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ติดแล้วนะครับเดี๋ยวรอเครื่องบูตสักครู่นะครับ บูตขึ้นหน้าจอปกติแล้วนะครับ อ่านะครับผมอันนี้ก็เปิดติดปกติแล้วนะครับผม นะครับอ่ะเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยประกอบนะครับแล้วก็ test การใช้งานทั้งหมดทั่วไปอีกทีหนึ่งนะครับผมกล้อง Wi-Fi นะครับโทรเข้าโทรออกลำโพงนะครับ นะครับผมก็ครับผมวิดีโอนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับผม นะครับใครจะส่งเครื่องมาซ่อมกับเรานะครับก็ส่งมาได้เลยนะครับ โทรสอบถามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงขวามือด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม นะครับแล้วใครจะเข้าไปดูข้อมูลเก่าๆของเราที่ทำไว้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับพิมพ์ ซ่อมมือถือทาง YouTube ช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับบวกกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะครับเราจะทำวิดีโอดีๆนะครับที่มีประโยชน์ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ